วัสดีทุกคนเราจะมาเล่นเกม Free Fire กันอีกแล้ว ไม่ได้เล่นเกม Free Fire นานมาก ไปกันเลยเอ้าอะไรอะมัน เล่นนานจนแบบ รีแรงแบบไม่ได้ขึ้นแรงแดงแล้วทุกคน ไป ไปดู โอเค เดี๋ยว เพื่อน อะไรเนี่ยโอ้โห ของใหม่เยอะจัด อ่ะอย่าบอกนะว่าแบบนี้นะ โอเค ทุกคนอย่า อย่าเห็นนะ มันจะเป็น ใช่อ๋อ คิดว่าแรงโกง ฮะ ห้าเลยค่ะ อู้ ของโคตรเยอะ เฮ้ย อยากได้อันนี้มากที่สุด อืม ฮะ คืออะไรน่ะ คืออะไร อะ มาได้ยังไงอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ไหน รายงานมันไม่มีอะไรเลยอะ จ้าโอเคฉันไม่พลาดแน่เพราะว่าฉันไม่เล่นนานแล้วจ้า ดูสิ ตัวละครใหม่มา
Take it to a higher level.
ตัวละครใหม่มาไหนไหน ดูซิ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  ไหนดูซิดูซิแล้วไม่เกิดอันนี้ไง
People say that everyone wears a mask.
รับที่ไหน ไปดูกันก่อนเลย <laughs> ไป ไหนมันรับหน่อย มันไหน อ๋อนี่ไงมันรับตรงนี้นะจ๊ะทุกคน ไหนดูสิ อะไรเนี่ยสังหารศัตรูโอเค สังหารศัตรู ห้าคน ไปกันเลย หมดเออไม่ใช่เอาสิ ลงแรงไปเลยหนึ่งคนพอ อะไรเนี่ย เข้าไปก็ได้ ไม่รู้จะเข้าไปยังไง กดไปแล้ว ออร่า อู้แสงสีเขียวมี เออ ไม่นะฉันเรียกปิดตัวมา โอเครู้แล้วเพราะว่าเคยไปเห็นแล้ว เคยเห็นเขาเล่นใน ติ๊กต็อก แล้ว ฝีมือยัง กากกันไม่รู้เนี่ย ฝีมือยัง อืม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
อันนั้นอะไรอ่ะ
สู้อย่างมีสไตล์
ลงไหนดีลงตรง ตรงที่ ขนมเยอะ <coughs> เราจะได้ ไม่รู้สิ ฮะอันนี้กินบอดตั้งแต่ตอนไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ลงกันลงกัน อย่าบอกนะว่า อย่าบอก เต็ม อุ้ยอุ้ย อย่าลงมาตรงนี้ก็พอนะ ไม่งั้น พวกเราตายแน่ ปึ๊บใช้คืออะไร คือ ทุกคนเดี๋ยว มันคือ มันคืออะไร มันคืออะไร อ๋อ เอ้า ไม่เดี๋ยว คือเน็ต อ๋อ เข้าใจแล้ว คือมันจะให้ของเรา ยิง เออหนึ่งคน น่าจะเจอบอทด้วยแหละ เพราะไม่ได้เล่นนานแล้ว เฮ้ยนั่นนั่นเอาเกาะเอาเกาะ เอา นี่ ฉันจะเอาอันนี้ โอเค ของเต็มแล้ว ฉันเจอคน ฉันยิง ฉันยิงคนไม่ได้เพราะสัน เออนั่นไงบอทแน่เลย มันคือบอทอะทุกคน
Double kill.
ลงวงอู้นั่นไงฉันเจอจุดสีเขียวไปสุสานกัน ปิ้ว เลย ฉันเลยแล้ว ตรงนี้ คือ เดี๋ยวแต่ตอนนี้ก็พอโอเคไหม เฮ้ยอันนี้แท่งผลึก น้ำแข็งคืออะไร โอเคไปกันเลยเอออะไรนั้น ทำไม เออนี่ไงพื้นที่ฉันกำลังตามหา ก็ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เอ้าใช้ไม่ได้เหรอ เอ้า เฮ้ย น้ำมือ เอ้ยปืนฟาร์มาส เออหยุดนะอย่ากดอย่าไอ้นั้นก่อนนะไม่งั้นฉัน ได้ไอ้นั้นแน่เลยนะ มีอยู่ห้าร้อยบาท มีอยู่ห้าร้อยบาทสตางค์หนึ่งสตางค์เออ จะเอาดีไหมอ่ะ กดไปเลย โอ๊ยเผลอกดไป มุ้ยมุ้ยเดี๋ยว อันนี้คืออะไรเนี่ย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อยู่ไหนอะ อยู่นู่น Oh my god my god my god Oh my god อยู่ในจุดนั้น รับรองเราได้ตายกันแน่ ทำไมมันเคลื่อนที่ไปเร็วจังฮะ ทำไม ทำไมมันเคลื่อนที่ไปเร็วจัง Oh my god เหมือนใช้รถเลย เหมือนใช้รถเลย เอ้า ขึ้นยังไงนี่ เอ๊ะ ไม่เห็นคนเลย ออกก่อน เฮ้ย ทำได้ยังไงเนี่ย คนอยู่ตรงนี้
Triple kill.
โอเคหนึ่งคน ฆ่าได้สามคนแล้ว คืออย่าว้ามาข้างบนแล้วก็ยิงหัวนะ เฮ้ยนั่นไงปืนที่ฉันชอบที่สุดในโลก อุ้ย อัพฟิลแล้วด้วย อ่า เอ้า ไม่เดี๋ยวแล้วฉันจะเอ้า ไม่ อืม ไม่คือเดี๋ยวมันเข้าไปเอาอันนี้ยังไง โอเคเดี๋ยวขอฟาร์ม ของเปียบ เดี๋ยวขอให้ตายตอนนี้ก็พอนะ ออก ฟาราพาว <laughs> พูดพี่ ฟาราพาว นั่นนั่นเจอเห็ดเจอเห็ดทุกคนเราเจอเห็ด เก็บตังค์กันดีกว่า เก็บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลย เจอคน แต่ไม่ใช่คนแต่มันคือบอท
Quadra kill.
เอานี้ปะ เอาเน็ตบอลดีกว่า ยอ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 ยงงงงงงยอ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  ทำไมตอนนี้เราไม่เจอคน อาจจะเป็นว่า เจอคนปุ๊บตายปั๊บ จบเลยเกมจบแน่ ไม่เดี๋ยวคือมันขึ้นอ๋อ ดุนดุน ดุนดุน ดุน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  ดุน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  อะไรไม่ออกเอ้ยกระเด้งแบบ ไม่ทันรู้นั่นไงเงินเงินอยู่ตรงนั้น ตามหาเงินมาตลอด ไปขึ้นรถก่อนไปหารถ ไปนั่นก่อนดีกว่าไปคนที่ โอ้ my god คิดว่ารถเล็กแต่นี่คือ Bigfoot ไม่ เออตายไปหนึ่ง ไป เก็บ เก็บมากอุ๊ยทำไมตอนนี้ไม่ บึ้ม บึ้ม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  เอ้า คือ จบ โอเคดีที่ออกได้ไม่งั้นได้ติดอยู่ในนี้ไปชั่วตลอดกาล คือตอนนี้ไม่มีคนฮะ คือคือมันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร ตอนนี้คนเหลือสิบหกคนแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันจะได้เป็นบูย่าไหมนั่นเอง <laughs> เอาขึ้น ฉันจะขึ้น ไปตรงนู้นก่อน เร็วๆเลย เดี๋ยว อึ๊บ อึ๊บ เลื่อนก่อน เอ้า เอ้า อืมโอ้ยเจ็บนะเว้ย เจ็บนะเว้ย เอ้า
Unstoppable.
ไม่ ไปฝั่งนี้ก่อน หลัง ลงมา หน้ามี
Rampage. Killing spree.
ตา ย มันเหมือนไม่ยอมปล่อยเราไป วิ่ง ไม่เฮือ คืออะไรเนี่ย รีเพย์กัน อ๋อ คนนั้น ฉันนั่นเอง
Killing
โอเค เขาเห็นเราใช่ไหม ค่อยรอ อืม โอเค เอากันเดี๋ยวซิว่าจะได้แรงอะไร โอ้ยบอกหกสิบเอ็ดเลย ยังไม่ได้บูโอ้ยไม่ใช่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  อืม ขึ้นมาแบบ ไม่รู้สาเหตุ อันนี้คืออะไร ตัวละครใหม่โคด้า คืออะไรอ่ะ จิ้งจอกเก้าหาง จิ้งจอกเก้าเก้าหางอ่ะ เฮ้ยพเนศึก หมู่บ้านโคโนฮะ คือเดี๋ยวมันเอาไว้เล่นกิจกรรมไหนกันนะ อันนี้เหรอ ไหนเลขเลยเอ้า เลขนี้ได้เลย แต่ฉันไม่เล่นสไน มันเสียใจด้วยมากด้วย อะไร โอเค ล็อกอินสองวันพรุ่งนี้จะได้อะไรนะ กล่องอะไร กล่องเลือกตัวละคร ห้าวัน เอานี้ดีกว่า ฮะ ฮะ คือ มันคืออะไรนะ ฮะ คืออะไร สวัสดีปีใหม่อันนี้ปีใหม่ ฮะ เติมเงินยี่สิบ เติมปุ๊บรับยี่สิบปั๊บ อืม โอเคไม่มีอะไรแล้ว ไปเล่นกัน ต่อ ไปกันต่อ สกิลเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไร อ๋อเดี๋ยว จับถึงคิดว่าศูนย์บาท อันนี้มีแล้วเปล่า ยังไม่มีโอ้ มันไม่พอไปกันต่อ เอ๊ะ นี่มีบอทด้วยมีบอทด้วยอ่ะ อันไหนอันไหนคนนะ ไหนคน ไม่มีคนเลยในนี้ อันไหนเอ่ย ไม่มีคน เปล่า นั่นคนนั่นคนนี่คนนี่คนเลยคนใส่เสื้อม่วงเอ้ยคนใส่เสื้อ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ส้ม เป็นมือโปรนั่นเอง พูดลง ลงเลย อันนั้นคืออะไรอ่ะที่มันเป็น ร่องหลงทางไกลน่ะ แต่ไม่ ด้วย เฮ้ยเห็น นั่นไงมีคนลงแล้ว ตรงนี้ มันคืออะไร นั่นน่ะมันคืออะไร ใช้ เอ้ากดอะไรไปน่ะ เออเก็บ เก็บเก็บเก็บ นี่เจอ โคตรของดี เฮ้ย คือตอนนี้เราต้องไปเอารถ มีเดมซ่าว่าไป เฮ้ยอูด ทึบอะทึบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าถอยหลัง ไปไปไปทุกคน เจอมอเตอร์ไซค์ไหมเอา นั่นไงเจอสีเขียวนั่นด้วยที่เขาบอกน่ะ เรากระเป๋าอะไรอยู่ กลับไปเอาของของแป๊ะหนึ่ง <coughs> กลับไปเอาของก่อนหรือใช้รถดี ไปกันต่อดีกว่า ข้างในยังมีอีกเยอะ เฮ้ย เชี่ยว ฉันเจอของดี ไม่ก็ ขอแค่ตรงนี้อย่า ให้มีคนก็พอแล้ว ฮึบ และ ฮึบ ยึบ ไปกันต่อ ไม่ทำอะไรไม่ดู หึ อะไรอ่ะ กินเห็ดก่อน นั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเสียสิ อย่าเสีย กำลังซ่อมอยู่เนี่ย เฮ้ย อย่าเสียก่อน ทำไมจึงเป็นแบบนี้เฮ้ยของดี ไปหนึ่
Double kill.
ง โว้ย ไปเร็ว เลื่อน นั่น แกอยู่ไหน ชึบอุ๊ยเกือบได้เหรียญเอาได้เหรียญพอดี ฮะ อย่าบอกนะว่า เขาด้วย อืม ได้เลย คืออะไรนี่ เอ๋อ เฮ้ย นี่ด้วย จะมีใครบ้างนะ ชึบ ไม่เจอของอะไรเลยนะพี่น้อง ไปไปกันเด้อ ไม่นะตอนนี้ หนาวมาก หนาวมาก ตอนนี้มีหิมะเกาะตรงหน้าจอด้วย อะไร แล้วกำลัง ใครทำอะไร เจอแล้ว แล้วกำลัง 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 มันเห็นเดือด เอาคนให้ได้ออกก่อนเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเห็นนั้นจัง
Triple kill.
ได้ ไปกันเถอะวงเริ่มมาแล้วเออไม่ได้ ไปฝั่งนี้ไม่ได้ ไปขึ้นสลิงกันดีกว่า ไปขึ้นสลิงกันไหม ไปกัน ฮึบ หันหลังหันซ้ายหันหลัง เอ๊ะ ไปกันต่อ มีคนอยู่เหรอ ไปกันต่อ อืมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไหมนะ โอ้ my god ไอ้ได้ อืมอันนี้มันจะออกไปนอกวง ทำไมเราไม่ขึ้นสลิงมา เออทำไมเราไม่ขึ้นสลิงมา อ้าว ทำไมเราเป็นแบบนี้ ยังไม่ได้เก็บเลย
Quadra kill.
เฮ้ยเจอลูกซอง เจออะไรน่ะ
Dominating. Unstoppable.
หมดแล้ว ยี่สิบเก้าคน ไปกันเจอ <coughs> คือ ไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหม เราไปกันเลยใช่ไหม เราจะไปไหนกันดี เช็คครูไหมอะ เช็คครูโอ้เห็นคนเห็นเป้า เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว ตอนนี้มีก่อน เปิดเสียง วงมา โอ้ my gosh ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่รอด้วย โอ้ เสียงแบบ มันเป็นอะไรออกกัน ออกจากเมืองนี้และไปกันต่อ เฮ้ย เจอคน อ้าว ไปไป ยังหยุดอยู่แค่นี้อ่ะ เอ้าทำไมมัน บุญ เว้น อ่ะ ห้า ไม่ออกไม่ออกไม่ออก อืมออก ฮึบเกือบแล้วเกือบได้อยู่บนแล้ว เกือบแล้วนะ มันจะเบี่ยงเป็นวง ของข้างในมีแต่ของที่ เหนื่อยมาก แต่คือเราเอาชนะมาได้ยังไงเอ้ย มีคนเนี่ย มีคน รีบวิ่ง พระเดชศึก ไปเอารถก่อนเร็ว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 มันมาแล้ววงรีบกลิ่นมากเลย และเราปืน เกือบแล้วเกือบได้หายใจไม่ออกแล้ว โย่ไป ปึ้ง
Rampage. Killing spree.
ทิ้งทุกคน
Killing spree.
มาฆ่ามืออาชีพ ตอนนี้เหลือสี่คน เหลืออีก สามคนเหรอ เพราะถ้าไม่รวมเราก็เหลืออีกสาม และ
Killing spree.
เหลือสองหนึ่งหนึ่ง ไม่รู้มันไปไหนแล้ว โอ้ my god
Killing spree.
โอเคสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย